ขมิ้นมีอาชีพทุกวันนี้ก็เพราะว่าศิลปะขมิ้นก็จะหยิบจับคำพูดประโยคฮิตในโซเชียลอย่างเช่นคลั่งรักอย่ามาตอมาทำเป็นสติกเกอร์ไลน์ซีรีส์ที่นิยมที่สุดยอดที่ดาวน์โหลดก็จะประมาณหลักร้อยถึงพันอยากจะพาแบรนด์ตัวเองผลิตอะไรใหม่ๆขึ้นมามีบัตร ATM สมุดบันทึกมีโปสการ์ดมีเคสโทรศัพท์ ที่โรงเรียนปกติประกวดวาดภาพประกวดวาดรูปศิลปะขมิ้นก็ร่วมประกวดตั้งแต่เด็กตอนนั้นน่ะขมิ้นก็คิดว่าน่าจะอยากมาทางสายวาดรูปจนสามารถเข้าคณะที่ต้องการได้จิตรกรรมศิลปากรแล้วก็เรียนศิลปะมาตั้งแต่นั้นเริ่มหาเงินด้วยการสอนศิลปะมีสอนศิลปะเด็กด้วยแล้วก็ทำภาพประกอบด้วยควบคู่ไปด้วยกันมันเป็น Line Creator ได้ยังไงพอเขาเปิดฟีเจอร์ที่เป็น Line Creator ออกมาขมิ้นก็สนใจสมัคร Line Creator รอ Line เนี่ยเขาอนุมัติสติ๊กของเราซึ่งใช้เวลานานมากเป็นเดือนเลยบางคนส่งไปก็ไม่ผ่านก็มีใช้เวลาประมาณ1เดือนแล้วก็รู้สึกดีใจมากตอนนั้นก็เป็นครั้งแรกที่เราจำหน่ายสติกเกอร์ไลน์เองถ้าเกิดอยากที่จะเป็น Line Creator คือในตอนนี้มันไม่จำเป็นที่จะต้องวาดรูปสวยเสมอไปแล้วเพียงแต่ว่าเราวาดรูปที่จะสามารถสื่อสารกับคนที่เราอยากจะส่งต่อ คอลเลกชันตอนนี้ของขมิ้นก็จะมี 9 ชุด ใช้ชื่อว่า Sticker by Kamijn จะใช้ตัว character ของแมวเข้าถึงทุกเพศทุกวัย ก็เลยใช้เป็น character ของแมวที่ขมิ้นเคยเลี้ยงมา เป็นตัวการ์ตูนง่ายๆ มีรายละเอียดไม่เยอะ ไปในทางญี่ปุ่นเอเชีย ตอนนี้ก็คือราคาก็จะมี 2 แบบแบบ 50 กับ 100 น้อยสุดก็คือ 8 ตัว มากสุด 40 ถ้าเขาถูกใจเนี่ยเขาก็จะกดซื้อ คนโหลด 1 คนเราก็จะได้แบ่งเปอร์เซ็นต์จากไลน์ด้วยนิดนึง ซีรีส์ที่นิยมที่สุดยอดที่ดาวน์โหลดก็จะประมาณหลักร้อยถึงพัน มันจะมีประโยคฮิตในโซเชียลอย่างเช่นคลั่งรักอย่ามาตอมีอะไรก็บอกมาขมิ้นก็จะหยิบจับคำพูดอันนั้นอะมาทำเป็นสติกเกอร์ไลน์แบบมันตลกดีจะขายดีเพราะว่ามันเป็นเหมือนกับว่าการแบบคุยกันเล่นๆในไลน์ เราจะทำยังไงให้สติกเกอร์เป็นที่รู้จักอยู่ที่การโปรโมทของเราด้วยโปรโมทดีแค่ไหนขมิ้นส่วนใหญ่ก็จะโปรโมทในโซเชียลตอนนี้มีสติกเกอร์ออกมาใหม่แล้วทำเว็บไซต์โชว์งานของตัวเองงานลูกค้าเขาก็ค่อยที่จะบีบมาว่าอยากได้เป็นหัวข้ออะไรเติมอันนี้ได้ไหมแต่ว่าลายเส้นน่ะมันยังเป็นลายเส้นของเราอยู่จะมีความกังวลขึ้นมาอีกนิดนึงว่าทำงานของเราออกมาให้เขารู้สึกชอบบัตร ATM สมุดบันทึกมีโปสการ์ดมีเคสโทรศัพท์ คอร์สออนไลน์จะมีเพจขมิ้นสคูลสอนเกี่ยวกับการวาดเส้นการ์ตูนง่ายๆ มีทั้งหมดประมาณ 60 กว่าคลิป คลิปหนึ่งจะประมาณ 10 นาที คนที่เรียนเรียนได้ทุกเพศทุกวัยเลย เด็กตั้งแต่ 5 ขวบจนถึงที่อยากจะเรียนวาดรูปง่ายๆ นึกไม่ออกเลยว่าไม่มีศิลปะมันเป็นยังไง ถ้าขมิ้นวาดรูปไม่ได้อะขมิ้นจะทำอะไร ขมิ้นมีอาชีพทุกวันนี้ก็เพราะว่าศิลปะ อยากจะพาแบรนด์ตัวเองผลิตอะไรใหม่ๆ ขึ้นมาทำผลิตภัณฑ์ให้กับลูกค้าที่เข้ามาติดต่อให้มันโอเคดีขึ้น ให้แบรนด์เขาโตไปกับลายเส้นของเรา